สวัสดีค่ะแบบค่ะวันนี้นะคะแบบจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มารีวิวรถเข้าใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเรามีทั้งหมดหลายคันมากเลยนะ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวสองคันนี้ด้านหลังแบบก่อนเนาะนี่เลยค่ะ จะเป็น Scania ตัว พี สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ มีสองคัน ด้านขวาน่าจะเป็นปีหกสามด้านซ้ายเป็นปีหกสี่ซึ่งทั้งสองคันนี้จะเป็นสิบล้อสองเพลานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วนะครับ สุดหล่อของ Scania ตัวนี้ สี่ร้อยสิบ
อ่า
นะสองเพลาหกคูณสี่นะครับ
รอบนี้มาเป็นสี
เทาเมทัลลิกนะครับ แพ็คคู่เลยตัวนี้
หล่อหล่อคู่นะคะ
อ่า เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่ของแบม
สำหรับทั้งสองคัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่วนคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน
อืมต่าง
นั่นเองนะคะ
ต่างกันไม่เยอะเลขไมล์
ต่างกันไม่เยอะนิดหน่อยนิดหน่อย
สภาพก็ ไม่ต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มาก็คือจับล้างอย่างเดียวอ่ะยังไม่เก็บงานเลยเลยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่ให้ดูสภาพก่อนไหมหรือแจ้งราคาก่อน
เอาราคาก่อนไหม
อันได้เลย
จะได้จะได้ไปเดินดูทีเดียว
อ่าโอเค
ก็สำหรับราคาทั้งสองคันนะคะ ก็จะอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ใช้งบออกอยู่ที่สามแสนบาท ส่งค่างวดจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่ากว่าตีไปสักหกหมื่นหกสิบงวดได้เลยค่ะ เยอะไหม
อืมถือว่าเยอะนะ
<laughs>
กับราคางานช่วงนี้ไม่รู้จะวิ่งอะไรถึงจะได้ค่างวดขนาดนี้
ใช่ วิ่งเครื่องเจ็ดได้ไหม
จริงๆก็นี่สองคันก็วิ่งอ่าน่าจะวิ่งตู้เย็นมาหรือเปล่ามี
อืม
แท่นวางเครื่องเจนด้วยไง
อ๋อ นี่ไง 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 อ๋อมีทั้งสองคันเลย
แต่เรายังไม่ถอดออกเลยนะแบบปล่อยแบบนี้เลย
มีทั้งสองคัน นี่ ยังไม่มีการถอดออกเลย
อ่า ใช่แบบไปแบบนี้ก่อนเลย
เอ้ย แต่ว่าคันที่เรารีวิวรอบที่แล้วมันดึงออกเนาะเขาถอดออกเนาะ
ใช่ใช่ ครับต้องเอาออกนิดนึงมันดูไม่สวยแต่คันนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนเผื่อลูกค้าไปใช้งาน
ใช่ เผื่อเอาไปวิ่ง วิ่งไกลเหมือนเดิมนะคะวิ่งตู้เย็น
อ่าตู้เย็นตู้เย็นนะ
เราจะได้ไม่ต้องถอดออก
นี่ครับส่วน
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดแบบเออเอาออกให้หน่อย เดี๋ยวเอาออกให้ได้
ได้ ไม่ยากเรื่องการถอดเนี่ยไม่ยาก
<laughs> ไม่ยาก ใช่
นะนี่สภาพโดยรวมรถเดิมๆครับเดิมๆบางๆนะนะครับนี่ ปีสี่ร้อยสิบนะได้มาสองคันเลยนะสวยๆนะ
ความพิเศษของสองคันนี้คือแคปใหญ่ไหม
แคปใหญ่ตัวนี้ให้ดูให้ดูดูขนาดแคปนี่เห็นไหม
ดู ซี พี สองศูนย์ นะคะนี่เลย
อ่าซี พี ยี่สิบ เอ็น นะ
นี
นี่หัวให่ญ่หัวใหญ่
อ่ะมันดูน้ำหนักยังไงที่พี่บอกว่ามันดูตรงแผ่นเพจได้
ว่าตอนแรกว่าจะดูเหรอไม่ดูแล้วเพราะ
มันบวกลบเยอะเกินไป
น้ำหนัก อ่าน้ำหนักทำไมไม่ต่างกันอ่ะสองคันนี้น้ำหนักเอ่อตามหน้าเล่มทำไมมันต่างกันเยอะจัง
เออต่างต่างจริงต่างจริง
งงเลยทีนี้น้ำหนักหน้าเล่มเท่าไหร่แบบ
คัน คันปีหกสามอ่ะแปดตันเก้าปีหกสี่อ่ะเก้าตันหนึ่ง
นั่นน่ะ
เออมาต่างกันนะ ต่างกันตั้ง ยี่สิบ กิโล เอ้ยยี่สองร้อยกิโลไม่ใช่ยี่สิบกิโล
ต่างกันสองร้อยกิโลนะ
สองร้อยกิโล
นี่ก็ยังงงว่าตาช่างใช่หรือเปล่า
อืม
นะให้ดูสภาพ
เดี๋ยวจะต้องเอ่อมีการลองเอาไปชั่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันเท่ากัน
น่าจะประมาณ
จริงไหม
เก้า เก้าตันไหม
อืมถ้าเก้าตันน่าจะได้อยู่ในสอง
น้ำหนักก้อนสองเพลา อ่านี่ สภาพเบาะ
เนี่ยขนาดอีตรงเนี้ยพลาสติกมันก็ยังไม่เอาออก
สวยๆนะ ใช่ <laughs> มือโหน
โง่น่ะ
เออ
อ๋อมันมีคันหนึ่งมันมีเป็น อะไรนะ กุญแจที่มันเป็นรีโมท
อ๋อมี
คันหนึ่ง
รุ่นรุ่นใหม่ปกติพวกนี้ต้องมีทุกคันรีโมทนะ
แต่ว่าคันนี้ไม่มีแสดงว่าไอ้คันคันด้านด้านด้านหลังเนี่ยจะ
หายหาย นี่ให้ดูพวงมาลัยครับสวยๆนะ ปุ่มนะครับสวิตช์ต่างๆยัง ยังไม่ลอกเลยนะ สภาพสวยๆนะ เบาะนอนครับดู แทบยังไม่เปื้อน
อึ๊บ อึ๊บ
นี่ นี่ครับ
ข้างข้างข้างเป็นบ่อลมยัง
เป็นเป็นบอลลมปะ
เออเป็นบ่อลมบ่อลม
ลองดูหน่อย นี่ใช่ไหมเป็นสวิตช์ diff lock นะครับ diff lock แล้วก็ ล็อกคอข้างครับ นี่ก็มี แฮนด์วาล์วเบรกหาง อันนี้เบรกมือนะแยกต่างหากนะครับนี่ มาดูเลขไมล์นิดนึงคันนี้ นี่เลขไมล์หนึ่งแสน สองพันกิโลนะครับคันนี้เนาะ นี่ แล้วก็มีเกียร์ฝากติดมาจากศูนย์ด้วยนะ
ดูตรงไหน
สองเพลานี่ไง เกียร์ฝากนี่
อ๋อ
นี่ติดตั้งมาจากศูนย์นะครับ
ถ้าลูกค้าจะเอาไปใส่
ติดระบบดัมอะไรได้หมดเกี่ยวกับ อุปกรณ์เสริมนะ
เพราะว่าแค่ตัว พี ที โอ ของตัวรถมันแพงมากเลยนะ
แสนกว่าบาทนะแสนเจ็ดแสนแปดประมาณเนี้ย
เออเกือบสองแสนนะ
ราคาก็ได้เท่าๆกับวอลโว่
เออ
อ่า ส่วนเกียร์ ตรงนี้ก็จะมีพิเศษขึ้นมา เห็นไหมสัญลักษณ์อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
นี่คือ retarder
มันคือ
เบรกอ่าตัวช่วยในการเบรกอ่าเขาเรียกว่าอะไร นะ คือไม่ ลดลดการใช้เบรกอ่ะอืม
อืม
อ่าถนอมเบรกอ่ะแบบ
ไม่ให้เราเบรกพร่ำเพรื่อ
เสริมกำลังเบรกพูดง่ายๆอ่ามีตัวนี้นะครับแล้วก็มีช็อคเบรกตัวนี้ก็คือตั้ง auto นะ หรือว่าเรา เอ่อปล่อยเป็นแบบ ใช้งานเองก็ได้ก็คือดึงนะดึงแก๊กลงมาเนี้ย
เหมือนรถเล็กก็เหรอเหมือน
นี่นับแก๊กเอา
เหมือนไอ้ที่ว่าเราตั้งให้มันวิ่งความเร็วระยะจำกัดแล้วมันก็ขับไปเรื่อยๆเหรอ
ได้เลยไงก็มีนี่ cruise control อยู่ตรงนี้
อ๋อ
cruise control แล้วก็นี่ตั้งความเร็วเวลาลง ทางชันนะ
แล้วอีกคันที่ว่าเรามาห้าหกคันตอนนั้นมันเป็นแบบนี้ปะ
ไม่มี
มีแค่สองคันนี้เหรอ
ใช่มีแค่สองคันนี้ retarder มีแค่สองคันนี้แล้วก็เกียร์ฝากก็มีแค่สองคันนี้นะ
โอ้คันนี้ความพิเศษเยอะนะเนี่ย
นะ มีมีเดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง retarder เป็นยังไงลองไปดู นะ นี่พาไปดูข้างหลังครับ ดูดิล้างอย่างเดียวนะจะสีเลี่ยมๆนะตรงนี้น่าจะเป็นแท่นยางอะไหล่เก่าหรือเปล่า โดนถอดไปอ่ะเห็นไหม น็อตจะยาวๆนิดนึง นี่ด้านหลังครับ
เหมือนหนูว่าจะลืมแจ้งว่าราคาที่แจ้งไปเป็นราคาเปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดสิบเส้นเลยนะ
อ๋อราคายางใหม่นะ
ใช่ เปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดสิบเส้นเลย
นี่ค่ะราคานี่คือตั้งหน้าร้านแล้วค้า
ต่อรองได้นะคะ
อ่าต่อรองได้หลังเต็นท์เหมือนเดิมนะครับ
หน้าร้านเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ นี่คือนี่เห็นไหม retarder นี่เป็นตัวหน่วงอ่ะหน่วง
ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่มตรงนี้มาแล้วทำให้น้ำหนักมันเยอะขึ้นหรอ
ก็เพิ่มต้องน้ำหนักก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วนะ นะตัวนี้คือมีทั้ง ช็อคเบรกมีทั้งอ่า retarder แล้วก็เบรกนะครับตัวนี้สามอย่างนะในการ
มี พี ที โอ อีก
พี ที โอ พี ที โอ ติดมาจากศูนย์อยู่แล้วตัวนี้นะเห็นไหม พี ที โอ นี่ ทั้งช่วงล่างนะ นะครับพาไปดูข้างหลัง โคนล้อเป็นไง
เดิม
ตัวนี้เป็น ฮับเล็กนะสองเพลาฮับเล็ก นะครับส่วนเฟืองท้ายนะครับอยู่ที่ สามจุดสี่สอง นะ ที่เช็คกับศูนย์มาแล้ว
คือ
อัตราทดของเฟืองท้าย สามจุดสี่สอง
อ่ะอย่างสองคันเนี้ย
นะ
อัตราการกินน้ำมันกี่กิโลลิตร
อุ้ย
ดูได้ปะ
ต้องดูหน้าจอว่าทริปทริปเก่า
เออเมื่อกี้พี่ก็ลืมดู
อ่าต้องดูทริปเก่า
แล้วก็อันนี้หายไปตัวหนึ่ง
ยางอ๋อยางรัด บางคนล้อเดี๋ยวหาให้หาให้นะ เนี่ยด้านหลังบางฝุ่น ยังเป็น ดาสแกนเนียอยู่เลยนะ ครับเล็กนะครับ ทั้งมันมีด้านเดียวนะครับ นี่หัวเก๋ง สวยๆนะครับ
สวยนะ อ่ะแล้วตอนนี้มันเปิดไงจำไม่ได้แล้ว
ได้เปิดได้เหมือนกับวอลโว่เปิดข้างๆเอา
เอ้ยมันต้องเปิดตรงนี้
อ่าเปิด
ใช่ไหม
ใช่มีห่วงห่วงดึง
อ๋อนี่ไง
อ่าดึงอะไรนะ
เมื่อกี้ก็ยังดูไม่หมด อีตรงโหมดอะไรก็ยังไม่ได้ดู
มีงั้นก็เปิดขึ้นก็มีละมีของ
โอ
มีส้ลักลากข้างหน้ารถด้วยนะมีหมวก safety ด้วย
โอเค
<laughs> นี่
มันเชื่อมต่อกันหมดเลยเนาะ
มีฝั่งเดียว มีฝั่งเดียว นะ
ก็ไม่ได้ยกให้ดูเลยเมื่อกี้
ด้านนี้ก็ เลี่ยมๆฮะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ยกให้ดูบอกบอกบอก
บ่อนอนเหรอ
เออเอาไปดูคันนู้น
น่าจะมีสิ่งของอยู่นิดหน่อยเปิดกระจังหน้าให้ดูหน่อยสิ เดี๋ยวแบบเปิดกระจังหน้าให้ดูครับ ข้างล่างนี้ก็
มันยัง
นิดนึงนิดนึง ดึงอีกดึงอีก
มันก็สุดแล้วนะ
ยัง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 ไม่ออกเลยทีนี้ ติดอีกแก๊กนึงอ่ะ
ไม่ออกแล้ว
ติดอยู่ มาเดี๋ยวดึงให้นะครับ จะแบบแรงพอ
ไหนดู
อ่ะไปดึงข้างหน้าไป
ออมต้องเดินข้างหน้าขึ้นหรือเปล่า
อ๋อข้างหน้าทุกคนหนึ่ง
อ่ะ อ้าว
ใช่ไหม
ไม่ได้
รู้สึกจะแข็งมากเลยนะเนี่ย
เออแข็งว่ะ อ่ะเดี๋ยวไปเปิดคันนู้นรอแล้วกัน
โอ้ยเปิดไม่ได้จริง
เดี๋ยวเปิดคันนู้นรอนะ
<laughs> ฝืดหน่อยฝืดหน่อยคันนี้ ต้องแก้ไขหน่อยนะตัวเปิดกระจังหน้า นะครับ สองคันนี้ก็ราคาเท่ากัน นะคันนี้ปีต่ำกว่าไหม ไหนดูคันนี้หน่อย
ออกมา
อ่าออกแล้ว นี่ด้านหน้าด้านหน้านะ ด้านหน้าถ้าเป็นสี่ร้อยสิบก็จะเป็นโช้คหน้านะ โช้คหน้า
โอ้มีตรงนี้ด้วย
อ่าเหล็กยกหัว
ไอตัวตัว L
ตัวเองไม่มี
ไม่มี
น่าจะอยู่ใต้เบาะนะถ้าถ้ามีเหลือนะ
ตอนนี้
อ่าส่วนมากจะไม่มีเหลือ
ถ้ามีเหลือลูกค้าถ้ามีเหลือ
อ่าส่วนมากจะไม่มามาไหมมาไม่ครบนะ โดนถอดไป
อะไรมาไม่ครบ
นะนี่ มาดูสภาพกันคันนี้บ้างนะครับ คันนี้เป็นไงบ้างแบบคันนี้
คันนี้มีรีโมท
อ่ารีโมทอันนี้ สามสี่หมื่นเลยนะรีโมทตัวนี้นะ นะครับห้ามหายนะ รีโมทล็อกรถนะ นี่สภาพสวยๆนะ รีโมทด้านฐานน่าจะหมดอ่ะเพราะลองกดดูแล้วไม่ติด ต้องไปเปลี่ยนฐานกัน เบาะก็มีขาดนิดนิดหน่อยหน่อยนะส่วนพื้นเหยียบก็ สวยๆนะ
ถ้าแบบเนี้ย แล้ว ลูกค้าอยากให้หุ้มแค่ตรงนั้นนะได้อยู่ใช่ปะ
อู้อย่าไปหุ้มมันเลยลายเทเสียดาย
เออของแท้อะลูกค้า
หาหาเบาะ
อันนี้หนูถามเผื่อ
ผ้ามาหุ้มดีกว่า
ค่ะอันนี้คือถามเผื่อลูกค้าบางคนเขาแบบเออแบบไม่ชอบให้อะไรมันขาดอะไรอย่างเงี้ย
อืมหาอะไรมาหุ้มมันดีกว่าปิดอีกทีดีกว่า อ่าลองดึงหน่อย
แบบนั้นจะดีกว่าใช่ปะ
อ่า ชอบตรงเบาะตรงนี้แหละมันมีเท้าแขนทั้งสองข้างตรงนี้
อุ้ยขึ้นไม่ได้
ดึงขึ้นอ่าดึงขึ้นแหละ
ติดอะ
เนี่ยเท้าแขนสองข้างมีไหม
ติดอะไรวะ
สบาย ติดแรงอะดิ
เอ้ย
ติดแรง
ไม่ขึ้น
ไม่มีเลย ไม่มีอะไรบังนะ
อืม
โอ้โห
แน่นแต่อีกคันนึงอ่ะหนูเปิดได้คันนี้หนูเปิดไม่ได้
ติด <laughs> ใช่ไหม น่าติดฝั่งนู้นน่ะ
เออใช่
ต้องเปิดแรงนึง
แต่คือเปิดเข้ามาก็เป็นแค่นี้แหละ
เบาะ ใช่เป็นที่นอน <laughs> ไม่มีเลยแหละ
ใช่
แต่เขาก็ นุ่มนะเป็นสปริงไหมที่นอน
อืม
ด้านหลังก็นี่เลย มีม่านดึงไหม
มีไหม
อ่าที่นอนมีม่านดึงด้วยเห็นห่วงแวบๆอยู่กี่ดิ
อ้าวมี
อ่า แล้วก็มีม่านรอบคันด้วยนะ
อ่ะด้านบน นี่ไง
อ่านี่ไหมต้องซื้อเพิ่มอ่ะ
ก็อันนี้ไม่ต้องซื้อมีสองฝั่งเลย
อืม
อ๋อ
ได้แค่นี้เหรอม่าน
มีแค่นี้มา
<laughs> ได้ข้างประตู
ไอเราก็นึกว่าจะ
นึกว่าได้ทั้งคัน
ไอเราก็นึกว่าจะได้อ้อมหมดเลย
เออนึกว่าทั้งคันนะเนี่ย
มีแค่นี้ค่ะลูกค้า
โอ้
มีแค่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง
อ่าสองฝั่งจะมีราง รางสามารถลูดหากันได้หมดเลย
หาเอ่อเพิ่มเติมได้
กระจกหน้าแตกเปลี่ยนให้ไหมแบบเนี่ย
เอ้า ก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้
มันแตกอะเนาะ
ข้างบนก็มีนี่สลูป แล้วก็มีม่านเปิด
เหมือนเดิมค่ะ
อ่าม่าน
เหมือนเดิมดึงได้สองฝั่ง
กันแมลง อ่ามีสองอย่างทั้งม่านทั้งมุ้งกันแมลงแล้วก็เปิดได้
อ่าเหมือนเดิมเลย
อ่า
นั่นก็ลง
เจ๋วเลยนี่น้องแปมยืนอยู่เนี่ย ตรงนี้ยืนอยู่นะ
พี่ พอดี
พอดีเลย
โอ้ย่อหัวนิดนึง
พอดีเลยนิดนึงเลยพอดีเลย
ย่อหัวนิดนึง
แล้วตรงกลางก็มีล่ามม่านเหมือนกันนะ
มีรางให้
อ่าม่านแต่ไม่
มีรางมาแต่ว่าผ้าม่านไม่มี
แต่ไม่มีม่านอ่าต้องเสริมเป็นอุปกรณ์เสริมต้องซื้อเพิ่มไป
ใช่ใช่ใช่ ไอเราก็มือซนด้วยนะ
นี่ เก๊ข้างบนก็มีอยู่สามที่
อืม
นะ นี่อันนี้เก๊ใหญ่
มีแค่
อันนี้ก็นี่บังแดด บังแดด
อ๋อสมุดมีนะสมุดมี
อันใหญ่ดีนะมันบังแดดนะ
พี่สมุดมี
สมุดเหรอ
เออยังอยู่
น่าจะมีกับทุกคันนะ
ยังกระโดด
อืม เป็นสมุดพวกคู่มือนะ
ใช่ใช่ยังอยู่
คันนี้ก็จะมีปุ่ม ปุ่มอะไรก็มีการใช้งานนะตามการใช้งานเยอะเห็นไหมเริ่มแบบลอกแล้วนะครับ ส่วนคอนโซลนี่ก็สวยเหมือนเดิมนะ ออปชั่นเหมือนกันกับอีกคันหนึ่งนะ เหมือนกันเลยมาดูเลขไมล์กันหน่อย
โอ้อันนี้มันก็จะมี หลุดร่อนหน่อย
อ่าผ่านการใช้งาน
ค่ะการใช้งานตามอายุการใช้งานนะคะ
อ่าคันนี้เลขไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นกิโล นะครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่านี่
สี่ร้อยแปดสิบหกกิโลนั่นเองนะคะโอ้มี
นี่ครับ
พี ดี โอ เหมือนกันเลย
นี่มีสเปคเดียวกันพวงมาลัยก็สวยเหมือนกันนะ
น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันปะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ สภาพสวยๆนะ
อ๋อ เราก็นึกว่าอะไรเห็นมันเลื่อนได้
โดนแว็ก <laughs> ก็เลยลื่น
อืม
นะนี่
โอเค
สวยนะเดี๋ยวให้น้องแปมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อยไหม
อ่ะเดี๋ยวหนูวนไหมคะให้หนูข้ามไปเลยไหม
มาเลยก็ได้นะอืม ส่วนสภาพก็ด้านหลังก็นี่เลย นะครับไม่ต่างกันนะครับ มี retarder เหมือนกันนะครับสเปคเหมือนกันนะทั้งสองคันนี้เลย นะครับ ติดไหมติดไหม <laughs> พอสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่มันไม่มีไฟนะ นะครับ ครับ เป็นไรมันไม่ติดเมื่อกี้เนี่ย
นะ
มันจะมันจะไม่ติดเมื่อกี้เนี่ย
เปล่าหมุนผิด
มันผิด
ผิด ไอพี่มันดูอันนี้หน่อยดิไอที่ว่า กี่กิโลลิตรอะมันดูยังไงนะ
ต้องมากดเข้าหน้าจอน่ะ
มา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 
กดยากเลยนะ
จะได้ไม่ได้
ปุ๊บ นี่ นะครับ เสียงไพเราะไพเราะนะ ท่านใดมองหาอยู่นะสำหรับรุ่นนี้ครับ สี่ร้อยสิบ นะ ตัวนี้เป็นสองเพลานะครับ หกคูณสี่นะ ตอนนี้เราอยู่มีอยู่สองคันนะครับ ราคาก็ตามนกแต้มแจ้งไว้เมื่อกี้นี่เลยนะครับ นี่
ดูยากไหม
นี่ไง
อ๋อ
เออ เดี๋ยวนะ
เลยเหรอ
เราตั้งเป็นแกลลอนนี่ไง
เผื่อแบบลูกค้า
สามจุดสามจุดเก้ากิโลลิตร
โอ้เกือบสี่กิโล
ก็เลทอยู่ประมาณนี้มันเขาวิ่งกัน
อืมอันนี้
แต่นี้ไม่รู้ว่ารถเบารถหนักนะ <laughs> เออ
อ๋อเออดูไม่ได้อีกเหรอจะเป็นรถเบารถหนัก
นี่
ก็ rate ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเผื่อลูกค้าบางคนแบบเอออยากสงอยากอยากรู้จริงๆว่า rate น้ำมันของทั้งสองคันนี้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็อยู่ที่ เท่าไหร่นะสามจุดเก้ากิโลใช่สามจุดเก้ากิโลลิตรนะคะ
ฮะ สามจุดเก้าเมื่อกี้ นี่ หน้าจอก็สวยนะ
สวยนะ
อืม
มีบอกเปอร์เซ็นต์น้ำมันด้วย
มีมีบอกเปอร์เซ็นต์น้ำมัน อันนี้บอกเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่นี่ถังนี่นี่ ภาพสวยๆนะโดยรวม
สวยๆเลยลูกค้ามีสองคันเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะแวะเข้ามาชมรถได้เลยค่ะที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองสองคันนี้จะอยู่ที่ระยองนะคะไม่ได้อยู่ที่สาขาอื่นนะ
อ่า
แล้วก็สำหรับราคาที่แจ้งไปเมื่อกี้ก็จะอยู่ที่สองเจ็ดห้านะคะงบอยู่ที่สามแสนส่งค่างวดอยู่ที่ประมาณหกหมื่น หกหมื่นบาทหกสิบงวดนั่นเองนะคะ
ตีไปหกหมื่นทุ่นๆไปเลยก็ได้
เออตีไปหกหมื่นถ้วน
อ่า นะครับ นี่ มาใหม่นะสำหรับหัวลาก พี สี่ร้อยสิบ สองคันนะครับ นี่ สดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ
ได้หมดเลยแต่ถ้าอยากดาวเยอะกว่านี้ได้
อ่าอันนี้คือ
ยิ่งเรายิ่งเราดาวเยอะเราจะยิ่งผ่อนน้อย
อ๋อนะ ตัวนี้คือเรา คือคิดค่างวดให้คือหกหมื่นคือ
งบสามแสน
การ อ่า งบสามแสนคือน้อยที่สุดละ
ใช่ค่ะ
ในการดาวน์รถ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นพวกรถสแกนเนียเอาง่ายๆถ้าเป็นพวกรถยุโรปอ่ะจะดาวค่อนข้างเยอะนิดนึงนะลูกค้า ไม่ต้องแปลกใจ
อ่า ดาวเยอะ
มันไม่เหมือนอีซูฮีโน่บ้านเรานะคะ
ใช่ มัน ไม่เหมือนแบบรถตลาดพูดง่าย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ประมาณนี้รายละเอียด
อ่ะก็ ก็ละเอียดนะรอบนี้ถือว่าละเอียดมากนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์นะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปชม ยู ดี สามเก้าศูนย์ อันนี้บอกพี่ไว้ก่อนแล้วนะ
ใช่แล้ว คลิปนี้คือรีวิวหัวลากแบบยาวๆเลย
เดี๋ยวค่ะ
สามคลิปติดต่อกันเลยนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบที่แบบอยากให้ละเอียดละเอียดแบบเนี้ยกดไลค์เยอะๆคอมเมนต์เยอะๆกดแชร์เยอะๆนะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะแบบละเอียดยิบๆกว่านี้ ก็ต้องขึ้นก็ต้องพึ่งพี่ปอนแล้วเนาะ
อ่า พาลองขับไปพวกนี้ได้นะ ถ้าลูกค้าอยากลองนะ
ได้ ได้ค่ะ
นะครับ
ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ